จ้าสวัสดี เอฟ ซี มื้อนี้ย่าข้าแต่ไปธุระมาสายจังน้อยเนาะค่ะเนาะมาปล่อยแนวทาง เอฟ ซี ก็คงจะ รอคอยถ้าผู้ใดติดตาม มื้อนี้ย่าก็มีช็อตเด็ดช็อตเด่นให้คือเก่าล่ะค่ะสิได้มาบอก อันดอกไม้สวรรค์คือเก่า ถ้าผู้ใดชอบก็จัด ถ้า ขัดก็ผ่านจ้า ถ้าผู้ใดมักก็ชืดชาติผาดบึ้มค่ะก็ขอซื้อให้ซื้อน้อยใดก็ขอให้ได้ เมื่อนี้อยากบอกหลายโตในจักน้อยเนาะค่ะเพราะว่า ย่ากะ สิมาปล่อยแนวทางขอให้มันเข้าขอให้มันได้เลยค่ะ เมื่อนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนให้โชคให้มาน ถึงหน้าถึงตนทุกๆคนค่ะจ้าเอายาสีซูมให้เบิ่งค่ะ เลขฮานอยมื้อนี้จ้ะ มีหลายหลายกลุ่มเด้อค่ะมีมีอยู่สอง สอง สองข้านเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดมัก อันทั้งข้างบนนั่นก็ให้ซื้อ ตัวที่ ทางใต้นี่ก็คือ เลขที่ย่าจัดไป ถ้ามักก็ขอให้ซื้อตามที่ที่ย่าเขียนนี่ค่ะ ตัวเด่นตัวเด็ดก็คือวงกลมให้แต่ว่าข้างบนนั่น ถ้าผู้ใดมักตัวใดก็เลือกเอาแต่เมื่อนี้ย่ากับปอยคือคือได้ได้แน่นอน ดีบดีแตกทั้งทั้งสี่น้อยเลยค่ะเพราะว่ามันหลายตัวก็ขอให้ เอฟ ซี ซื้อบ่ต้องกลับก็ได้ค่ะเมื่อนี้มันเลขมันหลายตัวก็ขอให้ เอฟ ซี ให้โชคให้มาน ถึงหนาถึงตนทุกๆคนก็ขอให้โชคดีให้มีแต่ความสุขความเจริญ ความทุกข์ความยาก โยน โยนไปน้ำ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 ดินน้ำลมไฟ ภายภาคนาก็ขอให้มีแต่ความสุขภายภาคนาก็ขอให้มีแต่เจริญ ให้มีสติมีปัญญา ซื้อน้อยใดก็ขอให้เฮงเฮงปังปังค่ะ แล้วก็บ่ให้ เอฟ ซี บ่ถ้าซื้อแล้วก็บ่บ่ให้มีการว่าตกทุกข์ลำบากให้มีแต่ความรวย ความก้าวหน้า ไปภาคหน้าก็ขอให้ร่ำให้รวยเอา แคปหน้าจอไว้หรือเขียนเอาก็ได้ ย่าก็ซูมให้เบิง บัดนี้ย่าก็ขอขอบพระคุณ ที่ลูกหลานพ่อพ่อแม่แม่ที่คอมเมนต์มาที่ ร่วมศรัทธาอนุโมทนาบุญไปนำย่าเมื่อวานนี้ย่าก็ปลื้มอกปลื้มใจ ดีอกดีใจน้ำพ่อน้ำแม่น้ำลูกน้ำหลานที่คอมเมนต์มา ก็ขอให้บุญส่วนกุศลที่เฮามาร่วมถวายนำกันก็ขอให้ งวดสิมาก็ขอให้เฮงเฮงรวยรวย ถ้าเขาส่งมาให้ตั้งแต่งวดก่อน เอฟ ซี ก็บ่บ่มีความทุกข์ดอกยาบอกว่าให้เขาส่งมาให้แต่เขาก็บ่ส่งมาให้ผลสุดท้าย ย่าก็เสียใจจ้าเอา ย่าก็ขอจบเพียงแค่นี้ก็ขอให้โชคให้มานจ้าสาธุสาธุให้เจริญรุ่งเรืองทุก ทุกทุกคนเด้อลูกหลานก็ดีจ้าสาธุ